ทันทันทัน Hi everyone วันนี้ก็จะมากินไก่ย่างเป๊ปซี่ก็คือเราหมักเป๊ปซี่ ก็คือเดี๋ยวจะติดสูตรไว้ข้างล่างว่าหมักยังไงก็ใช้เป๊ปซี่พริกไทยแล้วก็ผงหมักนิดหน่อย อันนี้ก็กินกับ เห็ดนางฟ้า หอมกลัวไม่สุกจังเลย แต่สีอะเกรียมไม่กินกับน้ำจิ้มแจ่ว ก็ทำเองก็ ทำเองกินเอง <laughs> คือเป็นเมนูหลายๆคนที่ชอบเหมือนกันนะเนี่ย ไก่ไก่ไก่ น่าจะหวานมากอะ พริกไทยดำ ขมมาก คือไอเนี่ยมันคือตอนสุดท้ายแล้วมันคือมันเอาอันนี้ไปลงเพื่อให้มันสุกนิดหน่อย แต่มันเคลือบด้วยความไม่เกรียม <laughs> เรามาลอง ไก่ดีกว่า ทำเองหมักเองจริงๆก็อย่าใช้ไฟแรงนะ หวานมาก จิ้มกับน้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มแจ่วเข้ากันมาก นุ่มมาก ปีกไก่นุ่มมากน้ำจิ้มแจ่ว คือเหมือนเป๊ปซี่ จะทำให้มันแบบ ไก่นุ่มมากอะ เสียดายจัง ต้องกระดูกอ่อนมันไม่สุกเท่าไหร่ เห็ดจิ้มแจ่วดิ เห็ดจิ้มแจ่ว ไม่สามารถกินหมดได้หรอกนะ จิ้มแจ่ว ไก่ย่างเป๊ปซี่ ซีดด้วยเป๊ปซี่ต้องซีดด้วย มันจะไหม้อ่ะอันเนี้ยดูดิ ดูดิ จิ้มจิ้ม ดีฟ หวาน ฟินมาก น้ำจิ้มแจ่ว คือเนื้อข้างในมันนิ่มมากเลยอะ นิ่มแล้วมันก็หวานหวาน เหมือนเป๊ปซี่มันซึมเข้าไปข้างในอะ อร่อยมาก แต่จริงๆต้องทอดให้มันนานกว่านี้ให้มันแห้งกว่านี้นะน่ะ อันนี้น่ะ ยังนิ่มอยู่เลย ชอบกินเอ็นกระดูกตัวเนี้ย ดีนะ จริงๆอ่ะ ปกติ กิน ละเอียดมากกว่านี้ แต่ว่ากระดูกมันไม่ค่อย สุกเท่าไหร่ ถ้าสุกแล้วเราจะแทะแบบโหกระดูกเกลี้ยงเลยอ่ะ เพราะกระดูกอ่อนมีแคลเซียมมาก กินก็อย่าทิ้งกระดูกอ่อนนะ เพราะว่ากระดูกอ่อนเนี้ย มีแคลเซียมแล้วก็ช่วย ให้กระดูกแข็งแรงด้วย จริงๆอ่ะ จิ้มกับจิ้ม แจ่วเนี่ยแซ่บมาก ทำเองค่ะแซ่บมาก เดี๋ยวขอชิ้นเล็กๆกันแล้วกัน นี่เหมือนจะไหม้แฮะ โอ้โอ้3ชิ้น ขอกินสัก3ชิ้นแล้วกัน ที่เหลือไปให้น้องชายกิน ร้อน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 เนี่ย มันยังนิ่มอยู่เลยอ่ะ มันยังแบบจุยซี่มากข้างในอ่ะ มันยังไม่แห้งมาก ย่างจริงๆมันต้องอบแห้งๆหน่อยมันถึงจะอร่อย ข้างในจุยซี่มากเดียว จุยซี่มากๆ ก็ลองไปทำดู ให้ติดสูตรไว้ จริงๆหมักสัก30 นาทีก็ได้นะ อันนี้หมักค้างคืน อันนี้มันก็เลยซึมเข้าไปข้างใน น้ำตาลเลยซึมไปข้างใน เนี่ย ตรงข้างในเนี่ยหวานมาก กระดูกอ่อนแต่ไม่ค่อยสุกมากเลย คือมันเป็นแบบน้ำมากเลยอะ อร่อยจัง หมดแล้ว ยังไม่หมดหรอก แต่ที่เหลือ อยากจะไปให้น้องชายกิน ตอนนี้ ก็ ชอบแจ่ว จิ้มแจ่วอร่อยดี อร่อยมาก ไก่ย่างเป๊ปซี่แซ่บ จี๊ดดีกว่า แซ่บจี๊ด <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะตั้งชื่อแล้วกัน ใครชอบกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ ใครชอบหมักสัก 30 นาทีแล้วก็เอาลงไปย่าง แล้วก็เอาน้ำ โค้กเนี่ยลงไปมันก็จะซึมซึมซึมเข้าไปก็ได้นะ แต่ใช้ไฟอ่อนหน่อยแล้วกัน อันนี้มันจะไฟแรงหน่อยข้างในมันยังไม่แบบ ยังไม่ได้เลยอ่ะ มันยังไม่แห้งมาก ที่จริงมันต้องแห้งๆหน่อยนิดนึง อันนี้มันข้างในมันจุยซี่มากเลย คือมันฉ่ำ <laughs> มันเหมือนยังไม่สุกมาก แต่มันก็พอดีกินอ่ะ แต่ข้างในมันจะหวาน หวานนะเป๊ปซี่ข้างใน โอเค ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ ถ้าใครชอบ โอเค บ๊ายบาย แซ่บๆหลายๆเด้อ